ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ผมกะสิมาเสนอ แนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ซึ่งสิเป็นหลักหน่วยเนาะครับ งวด ที่แล้วมันถึงมันเข่ามัน ได้เจ็ดกับสองนะครับมันเข่ามาตรงที่เลขสองนะครับเนาะ สูตรเก่าครับสูตรเดิม เมื่อนี้ผมกับสิมา ลงตะคลิปหน่วย เป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะ ครับ เอาก็ไปเบิ่งกันเลยครับ สูตร เทียบชนครับ เทียบชน อันนี้สูตรเก่า งวดที่แล้วมันได้ เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองครับ มันก็ ตัวเด่นมันก็ เจ็ดกับสอง ตัวนี้เป็นสูตร อ่า สูตรสูตรแรก ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ซึ่งมันได้ สองมีสองกับเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสาม สูตรนี่ก็มีสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สูตรนี้มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเนาะ ซึ่งผมเทียบชนกันแล้ว ตัวนี้ก็ได้เจ็ดกับสองนะครับ ตัวนี้เจ็ดกับสองตัวนี้เจ็ดกับสองนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เจ็ด กับสองตัวนี้ก็เจ็ดกับสองเนาะ มันก็เลย ได้เด่นครับ เจ็ดกับสอง ออกมาแปดหนึ่งสองครับออกมาตัวนี้ครับหลักหน่วยเนาะครับพอพอถึงหลักหน่วย ครับ แปดหนึ่งสอง ได้สองตัวครับงวดนี้ ตอนงวดนี้ได้ หลายอยู่ หลักหน่วยโดยเฉพาะครับเข้ามา หลายงวดเหรอ ตกงวดแปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองเลยตัวเดียว ได้สองตัวเดียว มันนั่น อันนี้หกศูนย์ห้าได้สี่โตได้ห้าหกเจ็ดแปด มาที่เลขห้า ไอ้ได้ศูนย์กับหนึ่ง มาที่เลขศูนย์ ตัวนี้สามเนี่ยได้หนึ่งสองสามมาที่เลขสามนะครับ ตัวนี้สองได้สองสามสี่มาที่เลขสอง ตัวนี้เจ็ด เจ็ดกับแปดนะครับ มาที่เลขแปดนะครับเนาะ ตัวนี้ เจ็ดกับสอง มาที่เลขสองนะครับเนาะ ซึ่งงวดใหม่ผมได้เทียบชนแล้ว มันมาจากหาสูตรมันมา สี่สูตร สี่สูตรชนเลยครับมันมันมันหาสูตรมันชนสี่สูตร มันก็ได้ศูนย์หนึ่งสองสามครับ ศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวผมมักหนึ่งกับสองครับหลักหน่วยครับ หนึ่งกับสอง อ่าไผมักศูนย์ก็ แล้วแต่ติจัดครับ ไผมักสามก็แล้วแต่ติจัดครับเพราะว่าคนเฮามันมักบ่คือกันเนาะครับเนาะ ครับหนึ่งกับสอง เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมก็สิ เอาหลักสิบมาให้เบิ่งเนาะครับหลักสิบชน คือกันนะครับ แล้วก็หลักร้อย แต่ว่าตัวนี้มันเข้าเข้ามา สองหลักหน่วย สูตรเก่าที่ผมลงไป งวดที่แล้ว แต่ว่าหลักหลักสิบมันนะนะ หลักสิบ เดี๋ยวรอรอครับรอคลิปหน้าเนาะครับเนาะ อ๋อแค่นี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ